แล้วจะนั่งยังไงครับคุณน้า
เดี๋ยวแม่เขาสอน
นั่งไงครับคุณแม่
นี่ <laughs> มึงก็สอนเขาหน่อยสิ
ผมจะนั่งยังไงครับคุณแม่
เออ
นั่งพร้อมกัน
นับด้วยให้สัญญาณมันต้องให้สัญญาณ
ส่งสัญญาณด้วยลูก
เออมันต้องสัญญากัน
ยังไงครับ
เอะอะโออ้าว
อ๋อต้องเอะอะโออ้าว
อ่า
เอะอะโออ้าวแล้วนั่งแล้วพวดเลย
แล้วนั่ง
อ้าวนี่นั่งเลย
อ่ะฮะ
นั่งเลย
เอะอะโออ้าวแล้วนั่งเลย
โอโอเคแม่
นั่งเลย
พร้อมกันลูกพร้อม
อย่าให้เสียชื่อเข้าใจไหม
โอเค
พร้อมกันลูกน้องซัน
วงแพรวพราว
ได้
โอ้โห
น้องซัน
นี่
แม่แม่ลำเอียงลำเอียง
คุณแม่รัก
ข้างใคร
ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียง
ข้างใครขนาดนั้นเลย
อย่างนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คุณแม่คุณแม่รักเขา
เออ
คุณแม่รักเขาใช่ไหมครับ
เออใช่
แม่ลำเอียงนะลำเอียงนะ
แม่ลำเอียงได้ดิ
เอ้ย
แม่แม่แม่ไปนอน
สบู่หล่น
ไป น่าเกลียด
แม่ไปนอนหนุนหมามาใช่ไหม
แม่ทำไมควันดำเลย
รู้แล้วใช่ไหมกติการู้แล้วใช่ไหม
อ่ะ
เอะอะโออ้าวนั่งพร้อมกัน
หนึ่งสองสามเอะอะโออา
อ่ะ เอ๊ะอะโอะอ้าว
อ่า ดี เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก
คุณนะ
จำไว้
คุณนาครับ
ว่า
เวลาจะลุกให้สัญญาณด้วยนะครับคุณนา
ได้
คุณนาอย่าลุกก่อนนะครับคุณนา
เออ
จะไปไหนมาไหนให้สัญญาณจะลุกจะนั่งจะเดินเอะอะโออ้าว
อ่ะ ได้
จำไว้นะคุณนาอย่าลืมนะครับ
เออเอะอะโอะอ้าวอะไรตานะ
โอเค ได้
เราเป็นลิเก
ถ้าคุณนาไม่อ้าวผมโอยเลยนะครับคุณนา
อ่า เราเป็นลิเกเราร้องก่อน
แล้วนาดขึ้นให้หน่อยจะลงเอง สิบนิ้วคำนับ กราบทุกท่าน
โอ้โหเสียงเหมือนน้องซันเป๊ะเลย
ฉากนี้น้องซันออกแล้ว หากเสียงไม่หวานท่านก็อย่าเพิ่งแซวหน่อมแนมแจ่มแจ้วสดใส ใครมาดูลิเก กันในคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย
ได้เลยแม่ได้เลยได้เลยจ้าโอ้ยแม่ชอบแม่ชอบของมาลัย
ชอบจังเลยลูก
จัดจัดเพลงต้าจัดเพลง
กุหลาบแดง
สุดยอด
กำลัง
เป็นไงแม่เป็นไง
สุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอด
อ๋อ
กำลังบานที่อายโส ละมอบให้แม่โสมโย
เดี๋ยว
คุณน้าครับทำไมคุณน้าไม่ให้สัญญาณเอ๊ะอะโออ้าวล่ะคุณน้า
เออ
เออขอโทษพอดีกูเพื่อนกูรับกูบอลไป
เขาลืมตัวเขาลืมตัวไม่เป็นไรน้องซัน
เออขอโทษโทษ
เอาเอาสไล
เขาลืมตัว
ไหลน้องซันยอกเลยครับคุณน้า
เขาลืมตัวไม่เอาจัดระเบียบใหม่
คุณน้าให้ให้สัญญาณกันคุณน้าทำไม
เอานับก่อนให้สัญญาณ
อันหนึ่งสองสามเอ๊ะอะโออา
เอ๊ะอะโอะอ้าว
ว้าว
เออ
อ้าวนะครับคุณน้า
เออ
โอเคครับคุณน้าคุณน้าร้องเลยฮะ
กุหลาบแดง
โอ้โหเนี่ยนี่แค่กุหลาบแดงนะโอ้โอ้โห
กำลังลา กำลังบานที่อายส่ง
อีนี่ชักวิ่งบ้าแล้ว
และมอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้ยัง
อะไรนะครับคุณแม่
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะให้รางวัลพี่หรือเปล่า ไอ้หนู
ไม่รู้
ไอ้หนู
ไปดู
โอ้ยบักสั้นบักหมาสี่แม่มึง
เออ
เออบักบักซัน
ทำไมทำไมหยาบคายกับน้องซันอย่างนี้อะ
มึงรู้เหรอเขาด่าว่าอะไร
เขาบอก
มึงรู้ขาพ่อขาแม่มึงอย่างมึงก็มาบอกกู
เขาบอก เขาบอกว่าสุนัขกำลังกระเด้าพระมารดาครับพี่
ไม่ใช่ หมาสี่แม่มึง
มึงแกล้งปะเนี่ยแกล้งไหมมึงแกล้งไหมเนี่ย
เออ
ไม่ได้แกล้งก็น้องหยิบรางวัลมานึกว่าน้องจะให้
เออ
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะน้องเนี่ยเนี่ยก็ดูดิอาจริงเนี่ยน้องหยิบมาเนี่ย ก็นึกว่าน้องก็จะให้น้องซันไง
บักภาคกี้กระดองใจมึงเลยเนาะ
ต้องให้คุณต้องให้สัญญาณกันสิครับ
เออ
สัญญาณกันทุกครั้งเอาจัดระเบียบไป
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดต้นเจือด
อ่า
ขอโทษ
ตบ
ให้
ครับคุณแม่
ด้วยนี่
สัญญาณด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เออ
น้องซานแป๊บนึง
ครับครับคุณแม่
ตะปูจ้ะ ไม่กลัวเหลือเกิน
นี่ ห่วงอะไรน้องซันเนี่ย
อันตรายลูก
ห่วง
อันตราย อันตรายเจาะหัวนะสมองไหลเลยลูก
ไม่ไม่นี่เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ไหวไหมลูก <laughs> ไหวไหมเนี่ยอุ้ย
อ่าน้องน้องซันเขาบอกแพรวๆนิดนึงนะครับ
อ่า
เออ
มุกนี้อย่าเอาไปเล่นที่หมอลำนะไม่เอานะ
อ้าวให้สัญญาณกัน
เอา ให้สัญญาณ
อะไรนะ
เอะอะโออ้าว
หนึ่ง
ว่า
เริ่มไม่นับซะแล้ว
เออ
เออขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า
ครับคุณแม่
ขอโทษค่ะ
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะแม่
เออ อยากนั่งคู่กับน้องซันแล้วก็เพจหมอลำด้วย
นี่ลืมไปเลยว่าแม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดมานี่แม่ต้องนั่งชิดติดพระเอกเลยเขาเรียกว่าลิมไซลิมไซ
อ๋อลิงไซ
ลิมไซ เป็นอะไร
ตีหัวแม่อีกแล้ว
นี่แม่มาครั้งนี้ไม่เสียไม่เสียฟรี
อะไรอ่ะ นี่กูงอนนะ
งอนทำไม
งอนดึงพ้นหนาวคนนี้นะ
แม่ฉันล้อเล่น
อะไร
แม่จ๋า
มาแล้วเสียบัตรแล้ว
จ๋า
แม่จ๋านี่แม่จ๋า
ยังไงจ้า
แม่จ๋านี่
เสียบัตรแล้วแม่ต้องนั่งใกล้ชิดพระเอก
หัวหัวหน้าบาลาม
ซื้อบัตรมาเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าก็ซื้อบัตรมาร้อยแปดสิบกว่าบาท
แม่จ๋า
จ้า
โอ้โหซื้อมาโคตรถูกเลยร้อยแปดสิบกว่าบาท
ยังไงล่ะ
หอมจังเลยแม่
เฮ้ยหอมอยู่แล้วไม่ไม่ใช่ว่าหอมทาลูก
แม่ แม่ แม่จ๋า
อะไรลูก
หมด
อะไรนะพี่
เออ
ขอบคุณครับ
โอ้ย โอ้ยบักต้าบักซัก ประมาณสี่แม่มึง
โอ้โหไอ้นี่ด่าภาษาอีสานด้วย
เอาอะไรกูมาเงิน
ทำไมมึงบอกเบิ้งกูก่อนเฮ้ยกูขอโทษโอ้ยบักสัตว์บักส้นตีน
แม่ แหม
ให้สัญญากันก่อนจะไปไหน
ตั้งแต่มีตั้งแต่มีเมียร้อยเอ็ดยาวเลยนะเราเนี่ยพูดอีสานคล่องป๊อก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 เลย
อ้าว
น้องซัน
เดี๋ยวพี่
พรุ่งนี้เจ๊จะไปซื้อจักรยานให้แล้ว
น้องสันปั่นจักรยานอ้าวให้สัญญาณ
นั่งเลยใช่ไหมครับ
เอ๊ะอะโออ้าว
เออ แม่จ๋า
แม่จ๋า
อ่า
จ๋า
ตรงนี้แม่นั่งใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิด
มันอะเหลี่ยมเยอะ
จ๋า
แม่มีพระมีอะไรเงี้ยให้น้องตาเขามาเขาน่าสงสารตรงเนี้ย
เหรอ
เด็กกำพร้า
เด็กกำพร้า
เออเอาเลยเอาเลย
อยู่วัดสระแก้วปะเนี่ย
ไม่ใช่ นั่นมันอ่างทอง
ไปแม่ไปแม่
มึงจะไปทำไมล่ะ
สับหน้านิดนึง
เออ
โอเคแม่สวยมาก สวยๆแม่เชิดจ้ะ
เออ
แม่ก็ขยันเรียกน้องซันด้วย
โอ้ย
หนูนั่งเลยลูกหนูนั่งเลย
บักสั้น บักไปเสียเสียว มึงไปหอดที่สอนแล้วเขาเป็นแมน กัน
แล้วกูฟังไม่ออกด้วย
ใครบอกมึง ใครบอกมึง กูลูกมีอยู่ตัวเดียว ไอ้เนี่ย
เหี้ย
มึงอย่าให้กูพูด
วันหลังต้องขึ้นไปยโสสักวันหนึ่ง
เนี่ยมึงต้องให้กูขึ้นกับเสียงอีสานเลยนะ
มึงอย่าให้กูพูดบักซัก
เอออ้าว
สันสันสันทั้งดีลูกสันแหม แหม
เฮ้ยเร็ว
รู้สึกรู้สึกสีหน้าสันนะสันเลยนะ
ตอนตอนนี้ซันหน้าสีหน้าซีดหมดเลย
เอาเร็ว
ให้สัญญาณให้สัญญาณ
แหม
วันลบกระชับเร็วเร็วเร็ว
จะ ใครกระชับ
วันลบ
ใครอ่ะ
พ่อผม
ไม่จะพ่อกูเนี่ย
แม่ นั่งริมซ้ายเลยมา
ไปแม่
ลิงซ้าย
นั่งนี่เลยแม่มางี้
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้แม่ให้แม่นั่งก่อนลูก
เร็วๆนิดหนึ่งได้ไหมครับคุณแม่เพราะว่าตอนซันต้องไปรีบปอกแห้วต่อตีหนึ่งแล้วคุณแม่
อ่า แม่นั่งนี่เลย
อะไรลูก
มานั่งนี่เลย
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึงจ้า
เหยียบนี่ขึ้นมา
อุ้ยหนูตาต้าเหล่ามากลูก
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
มันแคบที่ของลิเกกับหมอลำเขาขยับขึ้นมาอีก
อะไร มึงรู้มากนะเนี่ย
<laughs> ชิดริมซ้ายเลยนี่อ่าเหมาะ <laughs> ถ้าอย่างนี้เหมาะ
แป๊บนึงลูก
เออ
บอกคนดูด้วย
อ่า
ว่า
อะไรครับคุณแม่
อย่ามองใต้ผ้าถุงแม่นะลูก
ทำไมอ่ะ
แม่ แล้วจะบอกฮานาคา ไอ้ไอ้
เป็น
วันลกวันลก
เป็นอะไรเป็นอะไรแม่
วันลกอีกแล้ว
อะไรตลก
ทุกงาน
ไม่เป็นไรเสียสละเพื่อทีมงาน ทำไมคุณลุกไม่ให้สัญญาณแม่เขาล่ะ
พอดีคุณพี่ฝันให้รางวัลมาก็ต้องรีบไปเอา
ให้รางวัล
เออ เฮ้ย
นี่ท้าตบใต้น้ำเลยนะกูเนี่ย
แล้วฉากนี้ฉากนี้น้องซันบอกว่าพี่เล่นเบอร์เล่นเบอร์รางวัลดี
ฮะ รางวัลดี
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่กูเล่นมาแล้วกูยังไม่เห็นรางวัลเลย
ได้ได้ เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยฟังฟัง
อะไรอ่ะ
มึงรีบปลอมตัวรีบไป
ทำไม
มันใกล้ช่วงรถรถน้ำสังแล้ว
เออ
เออ
เออมึงรีบสรุปรีบสรุปเร็ว
เออ
เออเออ
อย่าให้เขาจับได้นะมึง
เออ
เอาไงเอาไง
ไป ขึ้นไปนั่งใหม่ให้สัญญาณ
แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่ง
เอาใหม่แม่แม่อย่าไปแกล้งแม่เขาสิ
ใช่
แม่เขาซื้อกลุ่มปิด
เออ
อ้าวสัน
มามึงไปแกล้งเขา
สัน
แม่ให้แต่
สันตาตา
จ๋าแม่
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยคุณแม่จะให้รถ สันดีใจมากเลย
แม่ผมขอนะครับแม่
สันอยากได้รถสปอร์ต
แม่ออกรถให้น้องซันเหรอ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหมอบรถ
แม่
รถคุณแม่
ให้ผมได้บ่แม่
ฮะ
ให้ผมได้บ่
โอ้แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว
แม่น้องสันก็อยากได้รถอยู่พอดีอยากได้
ซันจะได้เหรอลูก
อยากได้ปอร์เช่
ผมก็อยากได้คือกันแม่
อยากได้
แย่งกันแล้ว
ไอ้หนูก็อยากได้
อยากได้ครับ
เออ
ไม่รู้แม่เจ็บเจอ
เอา กูก็นึกว่าซื้อมาให้เขา
เก็บเจอเมื่อเย็น
ไปเก็บมาแม่นั่งริมซ้ายเลย
มาเลยแม่เร็ว
ริมซ้าย
เออ
ซัน
จ้าคุณแม่คุณแม่อย่ากลัว
เอาอย่างนี้ดีกว่า
มึงต้องสาบานกับกูก่อน
น้องซัน
ครับคุณนา
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ฮะ
เราเป็นเจ้าโข
เอา
เราเล่นให้เขาดู เล่นไม่เป็นดู
ถือถือ
ถ้าเล่นไม่เป็นดู
ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจ
มา
แม่
ไม่ได้ไอ้สองตัวเหี้ยเนี่ย
แม่เอานี่แล้ว
แม่มา
มาดิ
เล่นไม่เป็นดู
สอง สองสองตัวเนี้ย
มาแม่
มานี่มานี่
เล่นไม่เป็นดูเล่น
อย่าทำ
อย่าขัดอย่าขัด
ไม่เป็นดู
จ๋าจ๋า
ดู
ไม่รู้ใช่ไหมว่าอารมณ์
ดู
จ๋า
ผมร้อนแค่ไหน
เออ
รู้นะ
ฮะ
แม่จ๋า
เฮ้ย
แม่ขึ้นไป
ไอ้ลิเกคนนี้หมอลำคนนี้
จ้า
อ่า
มันเป็นเด็กน้อย
เออ
อ๋อ
เพิ่งเริ่ม
จ๋า
ใช่
มันเพิ่งเริ่มเขาเรียกว่ากำลังหลงตัวเอง
อ๋อ
แม่
ขำอะไร ไม่ใช่เพื่อนเล่น
ซานแม่เขาตีเขาตีแม่
ก็นายที่ตายขึ้นไป
มาแม่แม่นั่งวีพีอ่ะหนู
เออ
อ่า
ดูตัวอย่างนะลูกครับคุณนะพี่พิทิศทำเป็นตัวอย่างนะ
ดูไว้ดูไว้ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นไป
เฮียพากูมาตายไป
ไม่ต้องกลัว
จ้า
อย่าทำแม่แรงนะมดลูกหย่อนหมดแล้ว
ไอ้
เอะอะ
อย่าทำอย่าทำแม่อย่างนี้
เอะอะ
แม่ เมีย
อ้อ
เมียแม่ไปไหน
ฮะ มันทิ้งไปแล้ว มันทิ้งไปลูก
เอะอะ
มันทิ้งไปลูกไม่มีเฮ้ย
เอะ
ไอ้นี่ก็ถามไม่ได้ก็เอเอาอะ
ไอ้นี่ขยันเข้ามุก
ไอ้ชิบหาย
กูก็ไวหมด
มึงดูดิ วันลบส่งซิกมาแล้ว
อะไรอะ
วันลบส่งซิกมาแล้ว
ลาลาพวกแก่สองกลุ่มเลยเหรอ
เอะอะอ้าวอ้อ
มามา
โอ้ว้าว
เอออ้าวอ้าวอ้าวเออเออแม่นั่ง
แป๊บนึงลูก
แม่จ๋า
จะจับไว้ทำไมล่ะ
แม่จ๋า
เออ
จ๋า
ผมขอโทษนะครับ
ฮะ ยังไงลูก
แม่
ผมขอโทษนะแม่
ใช่
เมื่อเช้าซื้อจะ
เด็กๆ
ซื้อจักรยานไม่มีแฮนด์ให้ลูก
สรุปว่าหมอลำเล่นเป็นไง
หมอลำคณะแพรวพราว
หมอลำก็เล่นดี
เล่นดี
หมอลำก็เล่นดี
ใจ
ลิเกอะ
ลิเกก็เล่นดี
ดีนะดี
ถ้างั้นแล้วก็เราทั้งสองคน
คน
สามัคคีกันลูก
ไปเอาเงินเจ้าภาพไป
เอาเลย
เป็นไงแม่
ซัน มึงเอาพวงมาลัยกูคืนมาเลย
เอางี้ดีกว่า ถือว่าเรารวมไปกันเอาให้นักร้องผมเนี่ยหมอรำซิ่งเนี่ยร้องเพลงอะไรก็ได้แล้วเราเซิร์งสนุกสนุกกันไปเลย
อ่ะ
อ๋อ
อ้าว
อ่ะทุกคนสามารถเต้นกันได้นะครับผม
อาเชิญเชิญคุณต้าร้องเลยฮะ
มาเลยมาเลยอ่ะเซิร์งกันนะจ้า
เอ๊ะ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 
อาเชิญทุกท่านมาม่วนกันได้เลยนะฮะ
จ้าเจอจ้า เจอจ้า
ได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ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 
จ๋าจ้า ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตรงไปตรงไป
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่มาเดี๋ยวมาฟังลำยาวลำยาวลำยาวเด้
เฮ้ยเฮ้ย
รับรางวัลจาก
นอนา
หยกหยกไทยฮะหยกไทยรับรางวัลหน่อยครับ
พี่ด้วย
มามาแล้วหมอลำยุคใหม่มาแล้วหมอลำยุคใหม่ยกตั้งใหม่เด้อแม่เด้อดิ
ด้านหน้าฮะด้านหน้า ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลที่มอบกับหยกไทยด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
เด้อเด้อเด้อดังแม่เด้นาเวทีเด้อแม่นานี่เฮ้ยทางลำไทยดีเจ
เฮ้ยกูได้แล้ว
เฮ้ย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 เจ้า
ที่ได้แต่งที่หมอลำ หมอลำตัวที่ไหนนอบอกเลยบอกนออายหรอแดง
เฮ้เฮ้เฮ้
หยอดแดงนะ
เอ๊ะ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 
หยอดแดงหยอดอะไรละ
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้
จ๋าจ๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค่ะลูกแม่ชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าสาวไปไหนเนี่ย คุณพ่อ เจ้าสาว
อ้าวเฮ้ยไปไหนกันวะนะรอก่อนรอก่อนเฮ้ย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 